ครั้นถึงจังหวัดราชสีมา พักหลายเวลาที่วัดป่าสาลวัน ผู้คนมากมายมุ่งมาหาทาน หมายมั่นด้วยใจที่ศรัทธา บ้างมีปัญหาถามมากมาย เขาถามว่าท่านมาคราวนี้หวังเพียงปราณีสอนประชาชีอย่างเดียวใช่ไหม หรือว่ายังหวังทำนั้นคันใด มรรคผลชั้นไหนยังปรารถนา ที่ยังค้างคามีกังวล ท่านตอบเขาว่าอาตมาไม่หิว ไม่ลงหอบหิวหาสิ่งใดมาใส่ตัวตน ให้ยุ่งไปใหญ่เหมือนไฟเผาหล่น ลำบากลำบนตนอีกทำไม สัจจะใดๆรู้จริงหมดแล้ว ขอให้ญาติโยมทำความดีด้วยตัวเรานี้แต่บัดนี้อย่าคลาดแคล้ว มุ่งมั่นทำไปด้วยใจแน่แน่ว ถึงเวลาแล้วอย่ามัวแต่ลง ห่วงห่วงพะวงมืดมิดปิดตา อย่าทะนงหลงผิดอย่าคิดมัวเมาประพฤติดังเราไม่มีป่าช้า ไม่อาจเหนือกรรมที่เราทำมา มีว่าจะอยู่แห่งไหน ผลกรรมตามไปได้ทุกนาท พักอยู่เมืองราชสีมาพอได้เวลาก็ต้องจากจรด้วยรถไฟไม่ต้องแรมร้อนเข้าสู่นครอุดรธานีพักวัดโพธิสมพรญาติโยมมาตอนคอยรับมากมีกับท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ศิษย์ท่านองค์นี้ที่นิมนต์มา พักวัดโพธิสมพรจังหวัดอุดรอยู่หลายเวลาพระเนตรญาติโยมทยอยมาบำเพ็ญภาวนารับฟังคำสั่งสอน ต่อมาพักวัดโนนนิเวศในเขตอุดรได้สองพรรษา ก็มีคณะศรัทธาร่วมใจกันมานิมนต์อ่อนวอน นิมนต์ให้ท่านไปโปรดสอนธรรมในสกลนครท่านจึงจากอุดรไปสกลนครตามคำนิมนต์พอสมควรแล้วท่านก็พาตนมาวัดป่านามนเขตสกลนครแล้วย้ายไปบ้านโคกดงดอนหยุดจาริกจรอยู่จำพรรษา ท่านพระอาจารย์มั่นพาหมู่คณะจำพรรษาที่สำนักป่าบ้านโคกด้วยความผาสุกทั้งทางกายและจิตใจไม่มีการเจ็บไข้ได้ทุกตลอดพรรษา ท่านพระอาจารย์มั่นท่านสอนพระเณรให้เด็ดเดี่ยวอาจหาญมากในการปฏิบัติธรรม ใครไม่ตั้งใจจริงอยู่กับท่านไม่ค่อยได้ราวหกเจ็ดคืนมีการประชุมธรรมครั้งหนึ่งการแสดงธรรมแต่ละครั้งนับแต่สองชั่วโมงขึ้นไปถึงสามสี่ชั่วโมง ท่านพระอาจารย์มั่นแสดงธรรมล้วนเป็นธรรมปัจจุบันกลั่นกรองออกจากใจล้วนๆมิได้แสดงแบบลูบลูบคลำคลำกำดำกำขาวออกมาให้ผู้ฟังซึ่งต่างมีความสงสัยอยู่แล้วให้เพิ่มความสงสัยยิ่งขึ้น แต่กลับเป็นธรรมเพื่อทำลายความสงสัยนั้นๆให้ทลายหายไปทุกระยะที่แสดง ผู้ฟังธรรมประเภทอัศจรรย์จากท่านจึงมีทางบรรเทากิเลสไปได้มากมาย ยิ่งกว่านั้นก็มีทางให้สิ้นความสงสัยโดยประการทั้งปวงเสียได้ ขณะอยู่กับท่านบรรยากาศรู้สึกอบอวลไปด้วยอรรถด้วยธรรมประหนึ่งมรรคผลนิพพานราวกับอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ กลางวันกับกลางคืนเหมือนเป็นราตรีเดียวในการประกอบความเพียรของพระเณรทั้งหลาย และที่สำนักป่าบ้านโคกนี่เองที่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เดินทางมาฝากตัวเป็นศิษย์จนกระทั่งถึงการพระอาจารย์มั่นละสังขารรวมทั้งหมดแปดพรรษาและจุดนี้เองที่ทำให้ท่านได้พยายามรวบรวมประวัติของท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งเป็นประวัติที่หมดจดงดงามมากในบรรดาครูอาจารย์สมัยปัจจุบันเป็นประวัติที่ทรงดอกทรงผลตลอดต้นจนบั้นปลายสวยงามทุกระยะน่าเคารพเลื่อมใสของคนทุกชั้นทุกเพศทุกวัยอันเป็นประโยชน์เป็นตัวอย่างและแนวทางที่แสนประเสริฐยิ่งใหญ่แก่สาธุชนลูกหลานเหลนสืบไปทั้งปัจจุบันและอนาคต พอหน้าแล้งของพรรษาที่สามก็มีญาติโยมจากบ้านหนองผือนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ได้อาราธนาให้ท่านมาโปรดที่หมู่บ้านนั้นท่านรับคำนิมนต์นั้นไม่นานท่านก็ออกเดินทางจากบ้านโคกมาบ้านหนองผือนาใน